สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมงานฐานรากนะครับของโครงการหมู่บ้านศศินา ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ แมคโครกำลังขุดฐาน footing นะครับ เราจะขุดลงไปลึกจนถึงดินเดิมเลยนะครับ พอเจอดินเดิมปุ๊บ เราจะขุดลงไปลึกประมาณ 30 เซนนะครับ เพื่อจะเป็นฐาน footing นะครับ โครงการของเรานะครับ ฐานรากของโครงการเนี่ยจะเป็นแบบฐานแผ่นะครับ จะขุดความกว้างปากหลุมเนี่ยประมาณ 1.2 คูณ 1.2 เมตรครับ หลังจากขุดหลุมฐานรากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะรองก้นหลุม 2 ชั้น คือทรายหยาบอัดแน่น 10 เซนนะครับ แล้วก็คอนกรีตหยาบ 10 เซน ก่อนที่จะวางโครงเหล็ก footing นะครับ และก่อนที่จะวางโครงเหล็ก footing นะครับ เราจะวางรองด้วยลูกปูนทุกหลุมนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการวางโครงเหล็ก footing และเสาตอม่อนะครับ เพื่อรากฐานที่แข็งแรงของโครงการเรานะครับ เราใช้เหล็กเต็ม 12 มิล และเสาตอม่อก็ใช้เหล็ก 12 มิล 9 เส้นนะครับ และในส่วนปูนที่เราใช้คือใช้ TPI Strength 240 ถือว่าแข็งแรงมากครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของฐานรากนะครับ หลังจากแกะแบบเสาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการกลบหลุมฐานรากทุกหลุมนะครับ และปรับแต่งเช็คระดับเพื่อวางคานคอดินในขั้นตอนต่อไปนะครับ ในส่วนของฐานรากก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็โปรดติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ